เครื่องเทศของแกงขี้เหล็ก พร้อมแกงใส่กะทิแล้วก็ตอนบักพร้าวกำลังสิแก่บักพร้าวกำลังแซ่บๆพร้อมปั่นใส่กับเครื่องเทศนัวๆแซ่บๆใส่น้ำปลาแดก ข้นๆอร่อยๆ มาเบิ่งกันเด้อค่ะท้ายคลิปว่าใส่อิหยังแหน่ ผัดผักบุ้งใส่กระทะ เอ้าก็ใส่กระทะนั่นแหล้วเนาะบ่แม่นใส่อิหยังก็ค่อยเบิ่งกัน แล้วก็ ทอดปลากรอบๆแซ่บๆกินข้าวถ่ายคลิปนำกันแต่เช้านี้เข้าสวนก่อนจ้า สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel จ้ามื้อนี้ไปเข้าสวนแต่เช้าว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ไปเบิ่งสำรวจก่อนว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ในสวนนี่เนาะจ้าเนาะแต่ว่าอันดับแรกก็ต้องไปใส่ปุ๋ย นี่คุณยายซื้อปุ๋ยอีเกียมาไว้2กระสอบ ไปใส่ปุ๋ยของก่อนค่ะ ใส่อิหยังแหน่ไปตามเข้าในสวนกับแม่ปอปาเลยจ้า อันดับแรกก็ใส่ชะอมใส่จักช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ชะอมที่เสียหญ้าแม่ปอปาเสียหญ้าตอนกลางคืนค่ะ เสียหญ้าตอนกลางคืนชะอม ที่เคยเสียไว้แล้วเสียบ่แล้วเนาะเพราะว่าเสียแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็เสียได้แค่ไร่กว่าๆเพราะว่าเสียผู้เดียวเนาะค่ะ อันนี้ก็ให้หลาน ให้ ลูกช่าง อายุ10ขวบมาถือกล้องให้แป๊บเดียวบ่ได้ว่าใช้เพิ่นหลายดอกถือให้แป๊บเดียวจ้ะอันนี้ก็เช้านี้ก็ให้เพิ่นมาซอย ซอยแป๊บเดียวนั่นแหละบ่ได้ซอยหยังมากมายช่างก็บ่ได้ตั้งใจดอกเพิ่นมักเล่นแต่โทรศัพท์ ดอกว่า ก็เลยบอกว่าโอ้เฮ็ดเองก็ได้ดอกก็เลยให้เพิ่นกลับบ้านไปจ้ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมจ๋าใส่ผักชะอมที่ปลูกไว้อะ ใส่อย่างละช้อนละช้อนประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่ล่ะค่ะที่ปลูกไว้กำลังแสงตะวันกำลังเย็นสบายตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พร้อมที่จะออกดอกออกผลแล้ว ออกอันนั้นแล้ว บ่แม่นออกผลดอก ออกยอดแล้ว เริ่มสิติดแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิต้องหดน้ำเพิ่น หดน้ำเพิ่นที่ปลูกไว้ประมาณชะอม มะเขือ บักพริก ข่า นี่ก็รวม 3-4 ไร่แล้ว ก็เสียหญ้าตลอดค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าต้องเสียเพิ่นให้มันแปนตลอดเนาะ ให้มันความสะอาดสะอ้านให้มีตลอด มันก็เริ่มสิเริ่มขึ้นท่านผู้ชม กำลังสิออกยอด แล้วแม่ปอปาก็ให้น้ำก่อน ให้น้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย ให้บ่แล้วดอกมื้อหนึ่ง เพราะว่ามันเป็น 2,000 หลุมแล้วที่แม่ปอปาปลูกไว้ บักเขือกำลังสิดก ตอนนี้บักเขือกะแม่ค้าเพิ่นก็มารับอยู่จากสวนแล้วจ้า ไปขายแบ่งกันคนละครึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นมารับ นี่ ฝั่งนี้ต้นน้อย เพราะว่ามันติดกับต้นไผ่ แต่ฝั่งพู้นน่ะ ฝั่งออกไปข้างนอกต้นใหญ่ ต้นถี่กันตึบเลย แล้วก็ลูกดก หวานกรอบ บักเขือ แล้วก็ของแม่ปอปาปลอดสารทุกอย่างเนาะ บ่เคยใส่อิหยังเลย บ่เคยใส่เคมีเลยจ้าท่านผู้ชมจ๋า ผู้ใดอยากได้ก็ลิงก์มาเด้อ นี่เขียวอื้อตื้ออยู่จ้า อยากได้ก็สิส่งไปให้ชิมฟรี ว่าซั่นว่า นี่ ป่าที่ยังบ่ทันได้เสียหญ้าท่านผู้ชม เพราะว่าแม่ปอปาสิเสียหญ้าต้นยางนาแม่ปอปาปลูกไว้ 300 ต้น กับต้นอิหยังล่ะ ต้นพะยูง ต้นพะยูง แล้วก็ต้นสัก เนี่ย ปลูกไว้ต้องมาเสียหญ้า เสียหญ้าให้เบิดสวนเลย ทั้งเบิด 7 ไร่นี่ต้องเสียให้สะอาดสะอ้านเบิดเลยท่านผู้ชมจ๋า เพราะว่ามันสิได้สะอาดสะอ้านเนาะ มันสิได้งาม ขึ้นมาแหน่ก็เสียโลด แม่ปอปาว่ามันสิได้ สวนสิได้งามเนี่ย ต้นใหญ่แล้วพุ้นน่ะ เพิ่นปลูกไว้ 30 ปีแล้วก็มีพุ้นน่ะจ้า ประมาณ 30 ต้น อันนั้นของตามรั้วของแม่ปอปา ของเพิ่น แต่ว่าอันเนี้ยต้นน้อยๆของแม่ปอปาเองจ้า เพราะแม่ปอปาปลูกไว้ปีที่แล้วนี่จ้า ปลูกต้นสัก ต้นสัก ต้นไม้มีประโยชน์มากๆค่ะท่านผู้ชม ต้นเฮาซื้อไว้ต้น 10 ปี 10 บาท อีก 10 ปีข้างหน้าสิได้ต้นละเป็นแสนเด้อจ้า ปลูกไว้เด้อจ้าท่านผู้ชม คือเฮาบ่ต้องหวังขายดอก แค่เอาโลกบ่ร้อนก็พอแล้วเนาะ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานไว้ชม มีร่มมีเงา แล้วก็โอโซนของประเทศเฮาแฮ่งบ่มีต้นไม้แล้วก็ปลูกไว้เถอะค่ะ คนละ 100 ต้น 1,000 ต้นก็ว่ากันไปเนี่ย ต้นสักแม่ปอปาเริ่มสวยแล้ว แม่ปอปาสิมาเอาหุ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม กำลังเอาหุ่นอยู่ กำลังเอาเสียหญ้าอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ทันเอาเสียหญ้าต้นสักดอก เดี๋ยวแบบนี้สิต้องไปเสียหญ้าต้นบักพริกก่อน ต้นบักพริกของแม่ปอปาก็บ่ทันได้เสีย นี่ตะเว็นกำลังสิประมาณ 2 โมงเช้าจ้าท่านผู้ชม กับแสงตะวันริบหรี่ริบหรี่ กินกาแฟร้อนๆ นี่ แม่ปอปาก็เสียหญ้าชะอมยามมื้อคืนนะ แม่ปอปาเสียฮอด 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ยามมื้อ เช้าก็ต้องมาเสียอีก หญ้าบักพริก บักพริกอยู่ไร่กว่าๆ บักเขือนั่นเสียแล้ว กับแค่อมฝั่งหนึ่งก็เสียแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งแม่ปอปาก็เสียเบิดแล้ว ตอนนี้ก็เสียบักพริกเสียแล้ว แล้วเห็นบ่ ค่ำพร้อมพอดี เสร็จสรรพเรียบร้อย ค่ำแลงแล้วเนาะ 5 โมงแลงแล้วก็เก็บผักเก็บหมี่ หาเก็บผักเก็บหมี่ซั้นตั่ว ไปกินอาหารกับแม่ปอปาเด้อ ผู้ใดไปจะพริบตาเด้อ ใส่ปลาแดกนัวๆ แซ่บๆ ไปเก็บผักนางรักกันดีกว่าเนาะ เก็บผักนางรักเสร็จเรียบร้อย แม่ปอปาล้างชามจักแป๊บก่อนเด้อ ก่อนสิเข้าครัวเด้อ ล้างชามแป๊บเดียวก็แค่นั้นล่ะ แต่ว่าบ่แป๊บเด้ ประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ล่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อย นี่ เห็นบ่ ไฮไลท์ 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 อันนี้ใบบักกูด ข่า ตะไคร้ กระชาย พริกที่เก็บมา แล้วก็ใบบักกูด บ่ต้องเอาใบบักกูด เอาเปียกมัน ท่านผู้ชม แล้วก็ผักนางรักเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ บักแตงไทยพร้อมมื้อนี้ กับผักบุ้งเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เก็บมาเรียบร้อย เพราะว่าบ่ให้เห็นดอกมันช้า เวลาเก็บอันบักพร้าว บักพร้าวอ่อนๆ น่ะท่านผู้ชม ปั่นใส่กันเลย ปั่นใส่ละเอียดยิบเลยเด้ ปั่นเพื่อสิแกงใส่ผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็ก ใส่บักพร้าวอ่อน เทกะทิลงไปเลยจ้า ฮ้อนๆ ให้เดือดๆ เด้อท่านผู้ชม เอาแบบว่าให้นัวๆ คักๆ เลยเด้อ ปรุงนัวๆ แล้วแต่ บัดนี้ พอไฟ กะทิข้นแล้วก็เทลงไปเลยจ้า เทลงไปก็คนให้จนว่ากะทิแตกมันจ้าท่านผู้ชม เอาอันนี้จนว่าข้น จนว่าใส่ปรุงรสไปเลย เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาแดกครึ่งขวด ผงชูรส 1 ช้อนชา บาดทีนี้คั่วโคเลไปนำกัน บาดทีนี้ท่านผู้ชม หอม หอม หอมคักหอมแน่ เทน้ำใส่บัดนี้ บาดนี้ใส่น้ำพอเดือดๆ แล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลย ผักขี้เหล็กน่ะ
แซ่บนัวอย่าง
อยากสิขมก็บ่ต้องปั้นดี บ่อยากขมก็ปั้นให้ละเอียดละเอียด ปั้นให้แน่นๆ ต้มน้ำสองน้ำโลด แม่ปอปาชอบอ่อมลอมอ่อมลอม ชอบขมๆ แน่ แต่บ่ต้องขมมากนะ บัดนี้ก็ใส่เลยค่ะ พอเดือดๆ แล้วเคี่ยวกันชิม บัดนี้ โอ้ย นัวคักท่านผู้ชม เทเอาอันนั้นใส่เลย เอาใบนางรักใส่เลยท่านผู้ชม เดือดคักแล้ว จนว่าเฮ็ดอยู่ข้างนอก บรรยากาศอยู่ข้างนอกกระท่อม เดี๋ยวคราวหน้าเทปูนแล้วสิเฮ็ดอยู่ข้างนอก สิแสงไฟให้อย่างดี แต่อันนี้ไฟบ่ทันได้ต่อมาจ้ะ เฮ็ดอยู่ข้างนอก บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายทำ เฮ็ดอยู่ในกระท่อมข้างบ้านเด้อ สิถ่ายให้เบิ่งว่าเฮ็ดอาหารกินอยู่แบบแสงเทียนใต้แสงตะเกียงจั่งซี้นะ นี่ผัดผักบุ้งลงไปเลย ผักบุ้งอ่อนๆ นัวๆ อยู่ในสวน มีเบิดทุกอย่าง มีของครบเบิดทุกอย่างเลยจ้ะ ผัดใส่หยังรู้บ่ บ่ต้องใส่หยังหลาย ใส่กระทะนี่ล่ะ บ่แม่น ใส่กระทะก็ถูกแล้วค่ะ ใส่รสดี ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล แค่นั้นล่ะ จบข่าว บ่ต้องใส่มากมาย จริงๆ แล้วบ่ต้องใส่เนี่ย มาพร้อมเสิร์ฟตั๊ว หิวแล้ว บาดทีนี้พร้อมเสิร์ฟ มีฮอดแตงไทย ลืมปลา ทอดปลาไว้ ทอดปลากลางเว็นไว้ นี่มีแตงไทยพร้อม แตงไทย น้ำกะทิสดเด้อจ้า บาดนี้ผัดอันนั้นตั๊ว บาดนี้ ไป บาดนี้ไปเอาปลามา บาดนี้ ปลาแม่ปอปาก็ทอดไว้ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ทอดลงไปเลย ปลาที่เฮ็ดคืนนั่นล่ะจ้ะ แม่ปอปาล้างชามแล้ว แม่ปอปาก็เฮ็ดปลาข่อกับปลาอีเข็ง บ่แม่นปลาเข็ง ปลานิล นี่ล่ะก็ทอด นี่เฮ็ดอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ปอปาเทปูนเรียบร้อยแล้ว แม่ปอปาก็สิเฮ็ดอันใต้แสงกระบอง เฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างนอก ถ่ายทำให้เบิ่งตอนอยู่ข้างนอกบรรยากาศดีๆ ตอนนี้เทปูนมาแล้ว ก็เลยบ่ถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งเนี่ย เห็นบ่ นัวๆ ใส่ซอสน่ะ แม่ปอปามักใส่ซอส เพราะมันก็เลยแดงเป็นตาแซ่บกรอบ กินทั้งหัวเลยจ้า ปะ ลุยแล้วบัดนี้ ลุย หิวข้าวแล้วจ้า ลุยๆ กินข้าวนำกันจ้า บัดทีนี้